ค่าเช่าบ้านน่ะไม่รู้เมื่อไหร่มึงจะให้ นี่เขาก็มาทวงเช้าทวงเย็นอยู่เนี่ย เมาเข้าไปสิทุกวันเนี่ยเหล้าอ่ะกินเข้าไปทุกวัน ให้รถมันคว่ำ ไปนอนโรงพยาบาลแล้วใครจ่ายล่ะกูนี่จ่าย ลำบากกูเนี่ย ไหนจะช่าเข้าบ้านไหนจะค่าผ่อนรถมึงอ่ะเสื้อวินมึงอีกไหนจะลูกมึงกินอีกสองคนกินยากระยัดหมอน กูไม่อยากจะพูด
อีกเตะหมอแก้วว่ะ
เพราะว่าอย่างมึงเนี่ยกูไม่น่ามีเลย แล้วก็มาปล่อยให้มีลูกอีกสองคนอีก ถ้ารู้ว่ากูลำบากอย่างเงี้ยกูไม่อยู่กับมึงหรอกไอ้ประเสริฐ กินเข้าไปเถอะเหล้าอ่ะ เพื่อนฝูงเราคบเข้าไปเพื่อนเลวๆทั้งนั้น กูนี่ลำบากอยู่บ้านคนเดียวเนี่ย เขาต้องมาทวงค่าบ้าน มึงเห็นใจกูไหม
รำคาญ
วันๆมึงเนี่ย มึงไปเลย มึงไม่ต้องกลับมาให้กูเห็นหน้าอีก